สวัสดีค่ะ สายเดี่ยวนะคะ เพื่อนๆถามถึงไซส์ M เป็นสายเดี่ยวผ่าหน้า จะเป็นทรงปล่อยๆนะคะ ด้านหลัง จะออกแนวสี่เหลี่ยม ไซส์ M นะคะ อก 36 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า จากริมบนวัดลงมาประมาณ 10 เซนค่ะ ตีเป็นเส้นคอ ยาวหน้านะคะ จากเส้นคอวัดลงมาค่ะ 35 เซนเป็นเส้นเอว 35 เซนแบ่งครึ่งนะคะ 17 เซนครึ่ง เป็นเส้นอก แบ่งครึ่ง 8 เซนเป็นบ่าหน้า ได้แล้วตีเส้นค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอววัดลง 20 เซน เป็นสะโพกใหญ่ค่ะ ได้แล้วตีเส้นค่ะ จากปุ่มคอนะคะ วัดเข้ามา 6 เซนครึ่ง 6 เซนครึ่ง ได้แล้วตีตรงๆขึ้นมา 7 เซน แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีมาค่ะ ไซส์ M นะคะ ไหล่ 38 ครึ่งหนึ่ง 19 จากจุดนี้นะคะ วัดมาค่ะ 19 ได้แล้วตีมาค่ะ เป็นเส้นไหล่ จากจุดนี้กับจุดนี้นะคะเราจะแบ่งครึ่งไว้13เซนแบ่งครึ่ง6เซนครึ่ง เนี่ยเท่ากันนะคะ ไม่มีปรับไหล่นะคะเป็นเสื้อทรงหลวมปล่อยๆนะคะ รอบอก ไซส์ M นะคะอก84บวกหลวม ถ้าไม่ชอบหลวมมากนะคะ บวก6อันนี้ทำเป็นแนวงานขายนะคะสบายนิดนึง บวก8ค่ะ92หาร4นะคะได้23ถ้าเพื่อนๆดูเอานะคะถ้ารอบอกใหญ่จะบวก1ลบ1ได้นะคะ แต่ถ้าทำเป็นงานขายก็เท่ากันได้เลยค่ะ23จากจุดนี้นะคะวัดมา23สะโพก92บวก6นะคะ98หาร4ได้24ครึ่ง จากจุดนี้นะคะวัดมา24ครึ่ง ได้แล้วตีตรงๆมาค่ะ เป็นของผู้หญิงนะคะทรงหลวมเข้าเอว1เซนค่ะ ให้เขาดูหวานนิดนึง ความยาว แล้วแต่นะคะแต่ทำเท่าเส้นสะโพกเลยค่ะ วัดขึ้น1เซน บ่าหน้า33นะคะครึ่งหนึ่ง16ครึ่ง หรือในจุดบ่าหน้าไม่ต้องหาก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะทำสาย ได้แล้วทำชิ้นหลังก่อนค่ะ ตีมาเลยค่ะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพก ได้แล้วตีเส้นกลางหลังเลยค่ะ ทรงหลวม ใส่สบายนะคะไม่ปรับไหล่ ถ้าไม่ปรับไหล่ไม่ต้องหายาวหลังนะคะ ใช้ มาตรฐานเลยค่ะ จากเส้นคอนะคะ วัดขึ้นมา 4-5 เซนก็ได้นะคะช่างใช้อยู่5เซน5เซน ตีมาเป็นเส้นไหล่เลยค่ะ จากเส้นคอนะคะขึ้นมา5เซน ได้แล้ววัดเข้า7เซน จากจุดนี้นะคะ7เซน แล้วก็วัดขึ้นมาเซน วัดขึ้นมา2เซนครึ่งค่ะ ไหล่ วัดจากจุดนี้นะคะ13เซน แล้วก็มาหาค่ะให้ได้13เซน ตีมาค่ะเป็นเส้นไหล่ จากจุดนี้นะคะมา13เซน บ่าหลังเราไม่ต้องหาก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะทำสาย รอบอก23เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ วัดมาเลยค่ะ23นะคะ สะโพก24ครึ่ง วัดมาเลยค่ะ24ครึ่ง ตีมาค่ะเป็นเส้นข้าง ด้านหน้าเข้าเซนหนึ่งด้านหลังก็เข้านะคะให้เท่ากัน ขึ้น1เซนนะคะ เท่ากับด้านหน้า ได้ในจุดนี้เราตัดออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ตามแบบ สายเขาจะเข้ามาแบบ ลึกนิดนึงนะคะ ไม่หล่นมานะคะจะใช้ประมาณเส้นกลางเลย เกยกระดุมเป็นแนวผ่านหน้า แนวผ่านหน้าเนี่ย ตามแบบเนี่ยเป็นหลังซิกแซกนะคะ เราจะวัดจากเส้นกลางเนี่ยเส้นกลางออกมา2เซน เขาเป็นลังแบบซิก2เซนนะคะ แล้วลังเขาก็จะอยู่แบบประมาณ แต่งานผ่านหน้าบางทีจะมีสาบแบบแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็คือจากเส้นกลางเนี่ยสาบ3เซนเราก็จะแบ่งครึ่ง ประมาณเนี่ยเขาจะมี2แนว2แบบ แต่ตัวนี้คือตามแบบก็คือไม่มีพับเย็บนะคะเป็นสาบหลบเข้าไป เราก็จะใช้2เซนนะคะ ถ้าเป็นหลังซิกแซกเราจะไม่ใช้2เซนครึ่งนะคะเขาจะใหญ่เกินไป ได้แล้วตีมาเลยค่ะ คอลึก จากปุ่มคอนะคะลงมา12เซน อันนี้ไซส์เล็กนะคะถ้าเป็นแบบ ไซส์ใหญ่ XL 2XL จะ14เซนก็ได้นะคะ เราจะหาอกห่าง18เซนครึ่งหนึ่ง9เซนนะคะ จากจุดเนี้ยวัดเข้ามาค่ะ9เซน เป็นอกห่างนะคะ อกสูง20ได้แล้วเราตีขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เขาจะเท่ากันนะคะที่เราแบ่งครึ่งไว้ แนวงานเสื้อตัวเนี้ยเขาจะ เกาะอยู่ที่เส้นคัดไหล่เลยนะคะ เขาจะไม่ฟ้างออกไป งานเสื้อสายเดี่ยวที่เกาะ ไหล่เนี่ยเขาจะมีประมาณ3 สเต็ปนะคะคือจากเส้นบ่าเนี่ย เขาจะไม่ใช้เส้นนี้เลยนะคะเพราะว่าเกาะไม่อยู่เขาจะหล่นนะคะ ก็จะเข้ามาประมาณ อันนี้ดูที่คอนะคะถ้าคอเขาแนวแบบฟ้างๆก็จะเข้ามาประมาณนิ้วครึ่ง หรือว่านิ้วหนึ่ง ดูที่คอเขาฟ้างๆนะคะแต่ตัวนี้คอเขาเกาะอยู่ที่เส้นไหล่เลยนะคะ เต็มที่ก็คือกำลังสวยเนี่ยเกาะอยู่ที่เส้นไหล่เขาจะไม่เข้ามาในนี้นะคะเขาจะแคบเกินไปจะไม่สวย คือที่สวยๆเลยก็เกาะอยู่แนวนี้นะคะ แต่นี้งานบางทีงานแบบ เป็นงานแนวแฟชั่นเนี่ยเขาจะมีแบบคอกว้างๆนะคะเราก็ดูเอานะคะ อันนี้เราได้เส้นที่สายจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะปิดคอ1 เซน คอเขาจะไปประมาณเนี้ย เราก็จะปิดอยู่ช่วงเนี้ย1 เซน ก็ปิดวงแขนด้วยค่ะเพื่อให้ตรงเนี้ยเขากระชับนะคะไม่เปิด ลงมาประมาณ3 เซนปิดไปที่1 เซนนะคะ ปิดคอ1 เซนปิดวงแขน1 เซน เราแยกชายบานได้เลยค่ะ ไม่ปรับไหล่นะคะเป็นงานสายเดี่ยวเนี่ยเขาไม่หงายหลังอยู่แล้วนะคะ แต่งชายนิดนึงค่ะ จากจุดไหล่นะคะ สายเขาจะสูงนิดนึง ลงมาสัก2นิ้ว จากจุดไหล่นะคะลงมา2นิ้ว แต่นี้สายตัวนี้เขาจะเป็นแบบงานขาย สามารถปรับสายได้ สายที่เขาปรับได้เนี่ยด้านหลังเขาจะเป็นแบบ เหมือนกับเสื้อ ยกทรงนะคะอันนี้ซื้อได้จากร้านที่ ขายอุปกรณ์ เขาจะมีหลายไซส์นะคะมีตั้งแต่แบบกระเบียดหนึ่ง เราก็จะเผื่อตรงนี้กระเบียดหนึ่งนะคะ ถ้าชอบแบบใหญ่นิดนึงก็ขึ้นมาแบบ1เซนตรงนี้ก็1เซนนะคะ ถ้าชอบมาใหญ่นิดนึงครึ่งนิ้ว ตรงนี้ก็ครึ่งนิ้วนะคะอันนี้ก็สำหรับแบบ เป็นงานขายปรับสายได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆดูเอานะคะหรือว่าจะเป็นสายแบบ เย็บธรรมดา ไม่ใส่ตามแบบก็ได้นะคะ อันนี้จะทำอยู่ประมาณสัก เซนหนึ่ง แล้วก็ตัด ตรงนี้1เซน สำหรับให้เขาแบบตัดสายนะคะ1เซน คอ จากปุ่มคอลงมา12เซน ลังกระดุม เจาะจักนะคะจะเป็นแนวเจาะตามเนี่ยยาวๆเขาจะ ไม่เจาะกว้างนะคะจะเป็นแนวเจาะยาวๆ เสื้อสายเดี่ยวตัวนี้เขาจะโชว์ ไม่ปิดบ่าหน้านะคะเขาจะโชว์เนื้อตรงบ่าหน้ากับบ่าหลังนะคะ เพราะว่าแนวเขาเนี่ยสายเขาจะอยู่เส้นแบบระหว่างกลางตรงเส้นคัดไหล่นะคะเขาจะโชว์ จากบ่าหน้าเข้ามาประมาณ1นิ้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแบบ งานโชว์เนื้อนะคะ ช่วงเนี้ยจะต้องกว้าง ตรงนี้ก็จะได้ออกมาถึงปิดบ่าหน้านะคะ อันนี้ดูเอาแล้วแต่ชอบนะคะ ด้านหลัง พับเส้นไหล่ค่ะ จับจุดข้างคอ ด้านหลังจะเป็น คอสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ย เราใช้มาที่บ่าหลังได้เลยนะคะ สายในส่วน บางทีไซส์อันนี้ไซส์เล็กนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ย การหานะคะ ในส่วนของไหล่เนี่ยเราก็จะแบ่งครึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าด้านหลังเนี่ย เราส่วนเอวเนี่ยเราก็แบ่งครึ่งค่ะ9 นิ้วครึ่งหนึ่งก็4 นิ้วครึ่ง อันนี้วิธีการหาสายด้านหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่แบบเป็นไซส์ M เนี่ยไปทำไซส์ใหญ่กว่านี้ ก็ตีมาเนี่ยค่ะ สายเขาก็จะอยู่แนวนี้ เราทำสายอยู่ที่1 เซน ก็ตีมาค่ะ เราก็จะได้แนวของสายนะคะ เราก็จะปิด วงแขนนะคะ ปิดไปที่1 เซนค่ะ ปิดคอ ปิดไปที่1 เซนค่ะ เราก็แยกลงมาเลยนะคะ แยกบานเหมือนชิ้นหน้าเลยค่ะ ด้านหลังเป็นทบผ้านะคะ ก็โค้งวงแขนเลยค่ะ อันนี้ถ้า บ่าหลัง36นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้อันเนี้ยงานสายเดี่ยวตัวเนี้ยเขาโชว์เนื้อบ่าหน้าบ่าหลังนะคะ เนี่ย แล้วก็โค้งมาที่นี่เลยค่ะ อันนี้คือใส่สายนะคะ แต่นี้ถ้าเราไม่ใช้เลื่อนแบบงานขายนะคะ เราจะทำสายที่ตายตัวเลย จะต้องหักสายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้เราไม่ได้ปรับไหล่นะคะเราจะหักทิ้งนิดนึง จับ มาชนกันค่ะ แล้วก็วัดมานะคะ จากจุดเนี้ยจนถึง บ่าหลังที่เราจะใส่สายนะคะ ได้ประมาณ19 เซน19 เซน หักทิ้งไป2 เซนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรับไหล่นะคะเขาจะเหลือๆเราหักทิ้งไป2 เซน อันนี้วัดได้นะคะ หน้าหลังเนี่ย19หักไป2 เซนก็สาย17 เซนนะคะเผื่อต่างหากนะคะ อันนี้คือสายที่ไม่ปรับนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เสื้อสายเดี่ยวแบบ โชว์เนื้อ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ